เอ้ย ในสุดก็เกิดที่โรงพยาบาลเหรอเนี่ย โอเค วันนี้ Day 4 ของ Thursday นี้ก็คือ รถ revamp รถพยาบาลนั่นเอง ที่ผมนั้นไม่ได้บอกไว้ผมก็บอกเป็นความลับนะ
รถที่ถูก revamp อีกคันหนึ่งนะครับผม ก็คือรถ
ก็รถพยาบาลในที่สุดก็ทำการ revamp ไปพร้อมๆกับ fire truck เลยตามที่ผมคาดไว้ตั้งแต่ตอน ที่บอกว่า รถ ที่ยังเหลือ2คันที่ยังไม่ถูก revamp นะ ซึ่งรถนี้จะเป็นรถคันสุดท้ายนะผมที่น่าจะถูก revamp นะครับ ก็ที่ยังมีขายอยู่นะตอนนี้นะ ราคาก็ 90,000 นะ ก็ วันที่เข้ามาก็ผมเป็นตอนที่มันมี live event นั่นแหละครับ ผมก็จำได้อยู่ ภายในของตัวรถโอ้โหทะลุอย่างนี้เลยนะ เฮ้ย โอเค ความสามารถพิเศษก็คือถ้าเกิดเราโดน damage อะไรอย่างนี้ เราก็สามารถเข้าไปนอนนี้ได้ อย่างนี้เลย อ่ะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นข้างบนเนี่ย โอเค แล้วเราก็ไปขับรถคันนี้กันนะ ดูดิ รถพยาบาลดูดิทำออกมาค่อนข้างดีกันนะ โอเค ไฟ เสียงไซเรนก็จะต่างจากรถตำรวจหน่อยนะ อันนี้จะเป็นเสียงของประจำของรถพยาบาลนะ เป็นปิ้งปิ้วปิ้วปิ้วติ้วติ้ว รถปอติ๊ตึงนั่นแหละ แล้วการปิดประตูหลังกับผมมันจะไม่ได้วาร์ปแล้วนะผม มันจะปิดแบบแอนิเมชันเลยนะ อย่างเงี้ยนะ ดีดี ก็ถือว่ารถพยาบาล ที่ revamp ใหม่ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างแบบสุดยอด ดีมากๆเลย ภายในก็ดูดี สมแล้วเกี่ยวกับเกม Jailbreak พอมีอะไรเก่าๆ มันก็ยิ่งแบบพัฒนาขึ้นนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบความเร็วกันนะผมว่า คันนี้มันเร็วแค่ไหนนะ พยาบาลสีเขียวนะ ไป เราลองทดสอบความเร็วกันนะ ปรับ first person ได้อย่างนี้ เฮ้ย อ้าว เรียบร้อย <laughs> ลอยเลยเว้ย ประมาณ 150 160 กว่าๆนั่นแหละครับ ความเร็วของมันนะ ดูดิ เดี๋ยวไปรับผู้ป่วยอย่างทันใจนะ ด้วยความเร็วเท่านี้ <laughs> ดูดิ อย่างเร็วเลย เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาส่วนอัปเดตอื่นๆของ Day 4 กันวันนี้นะผม ซึ่งจะมีการปรับปรุงครั้งใหญ่จริงด้วยครับผม เพราะว่ามันมีฟีเจอร์ใหม่ที่เกี่ยวกับตัว game pass ระหว่างสว่านแล้วก็ตัวบอสนะผม เดี๋ยวผมก็จะอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนเลยนะ อันไหนที่ไม่สำคัญผมก็จะตัดทิ้งไปนะ เอาล่ะ อย่างแรกก็คือNew Ambulance Model อันนี้คือถ้าเกิดเรามีเจ้าของแล้วเราก็ครอบครองมาได้ราคา 90,000 นะ แล้วก็ฟีเจอร์นึงที่ผมนั้นค่อนข้างชอบนะผม ถ้าเกิดเรานั้นเสียชีวิตนะครับผม ก็คือเราตายนั่นแหละครับ ผมจะหาที่ตายที่ไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันมีที่ตายอยู่ที่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมพาไปให้ดู ไม่ว่าคุณจะกระโดดตึกตายก็ได้ครับ แต่ว่ามันไม่หรอ นี่วิธีตายแบบนี้ครับผมให้โดนเสาไฟฟ้านี้นะ เอาล่ะ นี่มันจะมีปุ่มใหม่ก็ผมให้เราเลือก spawn ได้นะ ถ้าเกิดเราเลือกไม่ทัน มันก็จะ spawn อัตโนมัตินะครับ เพราะงั้นให้คุณรีบกดคำว่า choose spawn ให้เร็วนะผม ผมก็จะฆ่าตัวตายอีกรอบหนึ่งนะ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะให้รถไฟเหยียบแล้วกันนะ ให้รถไฟชน นี่ ให้กด choose spawn นะครับผม แล้วเราจะมีให้เลือกก็คือว่าเราจะไปเกิดที่ไหน เกิดแบบกระโดดร่มก็ยังได้นะ ดีเลย พอกระโดดมาอย่างนี้ อ้าว ตายอีก ชูดิกก็เลือกตำแหน่งได้นะ ก็ให้ไปสปอนที่ไหนก็ได้ผมตามใจชอบของคุณเลยนะ ฉะนั้นมันปลดล็อกอยู่ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว มันก็แล้วแต่ game pass นั่นแหละครับ เพราะว่า game pass นี้ แล้วก็ game pass สวัสดขึ้นราคาอีกแล้วครับ เพราะฟีเจอร์นี้ครับ ขึ้นราคาเพราะฟีเจอร์ที่เขานั้นได้เพิ่มมาใหม่ครับผม ก็คือ Spawn Choice นะ มีค่ายทหารใหม่ มันจะไปตั้งศูนย์ใหม่อยู่ที่เมืองใหม่แล้วนะครับผม ตรง map expansion นั่นแหละ เอาล่ะ ทีนี้จากที่คุณเห็นข้างหน้านะผม ค่ายทหารเก่าตัวนี้ได้ถูกรื้อถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เขาได้เพิ่มตึกใหม่เป็นแค่2ตึกนะ ตึกนี้แล้วก็ตึกตรงนี้อีกทีนึง แล้วก็มีเหมือนว่าเป็นตัวลอดช่องไว้นะ ตึกค่อนข้างดีนะ แล้วเขาก็ได้ย้ายไปตรงส่วนของด้านหลังนะผม ตรงนู่นเลย แต่ยังไงก็เถอะ มันก็ไม่สมควรอยู่ติดกับเมืองอยู่ดีนะ ผมก็ว่างั้นแหละ มันสมควรที่จะเอาไว้อยู่ส่วนที่มัน ไม่ได้อยู่แบบติดเมืองให้มากผมมันอยู่แบบส่วนแบบกลางทะเลทรายอย่างนี้นะอย่างนี้เลย นี่คือค่ายฐานใหม่นะผมป้อมปืนก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะ แต่ว่าก็ค่อนข้างดีนะค่ายฐานนี้เพราะว่า ป้อมปืนเรามันไม่ได้มาถึงตรงนี้นะ เราก็จะสามารถเอารถถังอย่างนี้ได้นะโอเค เอาเจ็ตก็ ผมไม่รู้ว่าระยะมันโดนหรือเปล่านะ เอ้ยก็ดี พอไปเราฮอแค่นี้แหละ โอเคแล้วก็ทางเข้าไปเอาปืนเนี้ยนะก็เปลี่ยนนะโอเคแล้วก็อาวุธที่นี่ได้ โอเค ดีแหละแล้วก็มีแผนผังแผนที่นะมันจะเป็นเหมือนเอียงละ โอ้โหอ๋ออันนี้มันหันกลับ อันนี้มันหันกลับ โอ้ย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  อีกที่หนึ่งนะอันนี้จะเป็นกะลานะ ส่วนตรงนี้ ผมก็คิดไปแล้ว ว่าถ้ามันมีไอ้ hangar ว่างๆเนี่ย มันควรที่จะมีเครื่องบินใหม่มาอย่างแน่นอน ผมว่าอย่างนั้นนะ ดูไอ้ปล่องนิวเคลียร์ก็ยังเหมือนเดิมนะโอเคผมยังไม่ปลดเนาะเพราะผมยังไม่ถึงเวล10เอาล่ะ ก็ถือว่าค่ายทหารใหม่ก็ ทำมาได้ค่อนข้างกว้างอยู่นะ สมควรแล้วที่มันไปอยู่ที่นอก พื้นที่นะ ก็รื้อถอน ค่ายทหารเก่าจากที่ใกล้เมืองแล้วก็มีตึกแล้วก็มีต้นไม้และถนน Free garage player can now pick up and modern 3ก็ สำหรับคนที่ ไม่มีไอ game pass ไอ mobile garage นะผมกูจะสามารถ spawn Camaro แล้วก็เขาได้เพิ่ม ไอ pick up อะคือมันมีนานแล้วครับผมเห็นมาตั้งนานแล้ว แต่สิ่งที่เขาเพิ่มก็คือ Modern 3แล้วเดจาเขาไม่ได้บอกนะผมว่ามันเพิ่มเข้ามาด้วย New Game Pass Image ซึ่งตัว Game Pass จะมีการเปลี่ยนรูปใหม่ทุก Game Pass เลยนะ เอาล่ะ นี่ก็คือหน้าตาของตัว Game Pass ใหม่ทั้งหมดเลยนะทำออกมาค่อนข้างสวยนะ สวัสดีทีม
อันนี้ Radio Duffel Bag very important โอเค ทีนี้ผมดูความหมายของคำย่อของ VIP แล้วก็ผม ชื่อเต็มของมันก็คือ very important player เป็นบุคคลที่สำคัญอย่างมากเลย โอเค ตามประเด็นนี้ครับ ตรงตาม game pass เลย เปลี่ยนจาก Mobile Garage เป็น Pro Garage นะ Crime Boss VIP Trading โอเค ตามนี้เลยนะ ก็ที่ผมบอกว่ามันขึ้นราคาก็เพราะว่าฟีเจอร์ที่เกี่ยวกับนี่แล้วผม Dead Choice ก็ผม แต่สำหรับคนที่ไม่มี game pass ก็จะไม่สามารถทำได้นะ ผมไม่รู้ว่ามันทำได้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมก็ต้องไปดูใน ID ลองผมนะ เดี๋ยวผมก็จะมาบอกให้อีกทีหนึ่งว่ามันทำได้หรือไม่ได้ ส่วนไอ้ส่วน garage นี้ผมจะไม่พูดนะ เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อ game pass นี้ไว้ ส่วน game pass บอสผมก็จะบอกให้นะผมก็มีเพิ่มการ spawn Dead Choice จาก Parachute ลดการวิธีใส่จาก minimap จากที่ทีมอื่นนั้นกำลังเซตหยอกคุณอยู่นะ แล้วก็ Kiretian Canal Spawn ก็คือถ้าเกิดเรามี game pass บอสนะเราก็จะสามารถ spawn ไอ้รถคันนั้นได้ครับผมรถไอ้นี้โอเคดีเลย แล้วมันก็เร็วด้วยนะคันนี้สลัด game pass นะ ส่วน VIP Pass ก็นั่นแหละครับ คือที่ผมนั้นที่มันล็อกไว้อยู่นั่นแหละ ที่มันจะไป spawn อยู่ที่ร้านปืนอ่ะ นั่นแหละผม spawn ไม่ได้ ตรงนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะ เปลี่ยนแค่สีตึก แล้วก็Instant Unlock of Level 4 Police and Crime ก็เหมือนว่าถ้าเราซื้อ Game Pass VIP เราก็จะสามารถแบบว่าเข้าไปในไอ้ตรงฐานลับได้นะ ผมไม่รู้ว่ามันต้องกอดเวล4หรือเปล่า โบนัส reroll season contract ก็คือ ปกติเรา reroll เราก็ต้องเสีย 15,000 ต่อหนึ่งครั้งใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดเรามี VIP Game Pass เราจะสามารถ reroll ได้ถึง 2 ครั้งนะครับ โอเค ตามนี้ แล้วก็ it just pink City Protected Color โอเค นี่ผมไม่สำคัญนะ โอเค เราจะมาเข้าสู่เป็น day 5 เป็น day สุดท้ายกันเลยนะครับ แต่ว่ามันยังไม่มานะ เพราะรถที่ day 5 กำลังเข้ามาเป็นรถ limited นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปิดภาพไปดูนะ 5 day ครับผม 48 ชั่วโมง limited นั่นก็หมายความว่ารถคันนี้จะอยู่ได้ถึง 2 วันเท่านั้นครับผม เพราะงั้นคุณก็ต้องเตรียมตังค์ให้ได้มากสุด ไม่ต่ำกว่าล้านหนึ่งครับผมรถคันนี้นะ เพราะว่ารถคันนี้ก็น่าจะค่อนข้างเร็วนะ แล้วก็เขาได้มีบอกชื่อไว้ด้วยนะผมเป็นลับๆให้ทุกคนนั้นเดาให้ได้นะผมว่ารถคันนี้ชื่อว่าอะไร คำขึ้นต้นด้วยคำว่า The แล้วก็มี A ตัวส่วน2แล้วก็ตัวส่วน L อยู่ตัวส่วนที่5ก็ยังเดาไม่ออกนะ แต่ก็คาดไว้แล้วนะผมว่ามันคือรถซูเปอร์คาร์นั่นแหละครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะผมเราก็จบกันเพียง Day 4 กันเพียงแค่นี้นะแล้วเราก็เจอกันวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะ เป็นวันเสาร์นะ ผมก็จะอัดเร็วตามปกตินั่นแหละ เดี๋ยวก็ไปแล้วผมเจอกัน